บ่ได้ข้างมาเขาดอกมื้อนี้หุงข้าวเต็มหม้อนึงลืมผัวบ่เห็นข้าวหุง
ฮะ
ผัวกินข้าวเย็น
โอ้ยเนาะ
ผัวกินข้าวเย็นบานเลยบ่ได้บ่
แม่น
ตัดจัดการเก็บใส่ถุงใหม่อ่า
หลายกว่าข้างเนาะ
แม่น
อันนี้เขาให้นี่เขาม้วน
มุ่น
จักขีด
อืม
ห้า
ไปกันไป มันมีฝนเนาะมันแห้งมันแรงพี่น้องเอ้ยมันคือแห้งคือแรงแท้
สี่
เนาะ
เป็นผู้ไทยเป็นผู้ไทยคิดเขาจัดการ
ตกจุ่มนะ
อืม ไปเฝ้าตาไล่เด้อพี่น้องเด้อ
จุ่มไป
บ่ได้ข้างมาเขาดอกมื้อนี้หุงข้าวเต็มหม้อนึงลืมผัวบ่เห็นข้าวหุง
ฮะ
ผัวกินข้าวเย็น
โอ้ยเนาะ
ผัวกินข้าวเย็นบานเลยบ่ได้บ่ เขาอันอันเอียนคือให้ราคาดีแท้ค่ะ
เอาต่อเฮ็ดอีหยังนี่
อีได
เฮ็ดเพิง
ต้องมายุ่งบ่
เออ อีเอ็นใหญ่เป็นคือให้ทุกอ่า
ฮะ หลายกว่าข้างเนาะ
แม่น
อยู่บ่หรือจังได
น้ำเพราะอันนั้นน้ำก็บ่ถึงกับแห้ง
มันสิเป็นโรคเป็นหยังไปซั่นเด้เนาะน้ำเนี่ยมันมีเนาะตัดเนาะ
อืม แม่นอยู่เอ้ยอยู่
ไปน้ำกันเมื่อวานนี่บ่ไป
ขอบคุณนะจ๊ะที่รับชม
ไป
คือวี่
โอ้ย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้ะขอบคุณ
หมออันเทียนมาน้ำกล
เออบ่ไปก็
อ่าผู้สนับสนุนน้ำนะจ๊ะเด้อคลิปหน้าพอกันไหมจ๊ะ
งานบ่ค่อยมี เอ้ยอยู่
ไปน้ำกันเมื่อวานนี่บ่ไป
ขอบคุณนะจ๊ะที่รับชม
ไป
คือวี่
โอ้ย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้ะขอบคุณ
หมออันเทียนมาน้ำกล
เออบ่ไปก็
อ่าผู้สนับสนุนน้ำนะจ๊ะเด้อคลิปหน้าพอกันไหมจ๊ะ
งานบ่ค่อยมี
ถ่ายคลิปเฮ็ดคือเก่าเหรอมันนี่ ถ้าสิถ่ายยังไปเก็บเห็นกับถ่ายคลิปเห็นเนาะแม่นบ่ตัด
แม่นตองก็งาม ว่าบ่เป็น
ปีหน้าสงกรานต์ซื้อฮอดสามร้อยห้าสิบเนาะพ่อใหญ่
บ่ ป้าตัวพี่นาสงกรานต์ว่าซั่นเพิ่น
ว่าบ่เป็น
ปีหน้าสงกรานต์ซื้อฮอดสามร้อยห้าสิบเนาะพ่อใหญ่
บ่ ป้าตัวพี่นาสงกรานต์ว่าซั่นเพิ่น
อันนี้เขาให้นี่เขาม้วน
มุ่น
จักขีด
อืม
ห้า
ไปกันไป มันมีฝนเนาะมันแห้งมันแรงพี่น้องเอ้ยมันคือแห้งคือแรงแท้
สี่
เนาะอร่อยสิ
เออ
มันยังสิได้ปีหน้างานสงกรานต์หมดเนาะ
โอ้เอาโอป้าด เอาปานนั่นบอกเฮ้อตัดเอาอยู่บ่ตัด
เออ
ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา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 แม่ขายเก็บเอา
เขา
แรงกันฝนตกก็สิ
อืม
เขาเขาเจ้า ใบแดงใบใหม่เบิดแล้วล่ะ
ไปว่านปุ๋ยเหรอไป
ว่านแล้วรอบนึง
เออคันว่านปุ๋ยมันเป็นส่วนตัว น้ำแห้ง เขาอันอันเอียนคือให้ราคาดีแท้ค่ะ
เอาต่อเฮ็ดอีหยังนี่
อีได
เฮ็ดเพิง
ต้องมายุ่งบ่
เออ อีเอ็นใหญ่เป็นคือให้ทุก
ฮะ
เอาฝนลิ้นบ่
บ่บ่พวกนั้นคือสองหาสองหาเนี่ย
อืม
โอ้ยสิไปขายใส่นอสอง แสดงว่าบ่ได้ส่งผู้เดียวกัน
เนาะ
แสดงว่าบ่ได้ส่งอัน
บ่ ถ่ายคลิปเฮ็ดคือเก่าเหรอมันนี่ ถ้าสิถ่ายยังไปเก็บเห็นกับถ่ายคลิปเห็นเนาะแม่นบ่ตัด
แม่นตองก็งาม
เป็นหยังอันอันเดี๋ยวไปอันอันคือหลายแถหมอคือหลายแถผ้า
หมอขาวขาวมากบ่เห็นหอดทาง
บอก
เอามาสร้างว่าแท้
เดี๋ยว มือนึงค่อยไปบัน บันจาน
สิไป สิไปถ่ายคลิปก่อน
ซ้ำนี่
เอาฝนลิ้นบ่
บ่บ่
เขา
แรงกันฝนตกก็สิ
อืม
เขาเขาเจ้า ใบแดงใบใหม่เบิดแล้วล่ะ
ไปว่านปุ๋ยเหรอไป
ว่านแล้วรอบนึง
โอ้คันว่านปุ๋ยมันเป็นส่วนตัว น้ำแห้ง
ก็นี่นี่
โอ้หมูเคยนอนหลอนอนไปหน่อยเท่า
ว่ามันสิหลายก็บ่แม่นผ้าเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็ด เลือกคือเก่า
ไป ตีขีดกัน
อร่อยสิ
เออ
มันยังสิปีหน้างานสงกรานต์หมดนอน
เอาเอาโอปาด เอาปานนั่นบอกเฮ้อตัดเอาอยู่บ่ตัด
เออ
อืม
แรงกันฝนตกก็สิ
เขาเขาเจ้า ใบแดงใบใหม่เบิดแล้วล่ะ
ไปว่านปุ๋ยเหรอไป
ว่านแล้วรอบนึง
โอ้คันว่านปุ๋ยมันเป็นส่วนตัว น้ำแห้งเป็นหยังอันอันเดี๋ยวไปอันอันคือหลายแถหมอคือหลายแถผ้า
หมอขาวขาวมากบ่เห็นหอดทาง
บอก
เอามาสร้างว่าแท้
เดี๋ยว มือนึงค่อยไปบัน บันจาน
สิไปถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปเฮ็ดคือเก่าแล้วมื้อนี้ ถ้าสิถ่ายหยังไปเก็บเห็ดก็ถ่ายคลิปเห็ดเนาะแม่นบ่ตัด
แม่นตองก็งาม ก็นี่นี่
โอ้หมูเคยนอนหลอนอนไปหน่อยเท่า
ว่ามันสิหลายก็บ่แม่นผ้าเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็ด เลือกคือเก่า
ไป ตีขีดกัน
แม่น
ตัดจัดการเก็บใส่ถุงใหม่ลาพี่น้องเอ้ยจังสิให้สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอาเป็นเนาะ
เออ
ปุ่น
เอาไปแล้วสิ
กับ เออโหเป็นตานายเนาะโอ้ยแต่อยากหัว
เดี๋ยว ขนาดได้เฮ็ดพุละโลบัวสองโลยัง
เอ้า เอาอันอัน เป็นผู้ไทยเป็นผู้ไทยคลิปเขาจัดการ
ดอกจุ่มนะ
อืม ไปเฝ้าตาไล่เด้อพี่น้องเด้ออ่า
แม่น เอาฝนลิ้นบ่
บ่บ่อ่า
แม่น
แม่น
ตัดจัดการเก็บใส่ถุงใหม่อ่า
แม่น
บ่ได้ข้างมาเขาดอกมื้อนี้หุงข้าวเต็มหม้อนึงลืมผัวบ่เห็นข้าวหุง
หือ
ผัวกินข้าวเย็น
โอ้ยเนาะ
ผัวกินข้าวเย็นบานเลยบ่ได้บอกเป็นหยังอันอันเดี๋ยวไปอันอันคือหลายแถหม้อคือหลายแถผ้า
หมอขาวขาวมากบ่เห็นหอดทาง
บอก
เอามาสร้างว่าแท้
เดี๋ยว มือนึงค่อยไปบัน บันจาน
สิไปถ่ายคลิปก่อน บ่ได้ข้างมาเขาดอกมื้อนี้หุงข้าวเต็มหม้อนึงลืมผัวบ่เห็นข้าวหุง
หือ
ผัวกินข้าวเย็น
โอ้ยเนาะ
ผัวกินข้าวเย็นบานเลยบ่ได้บอก
ว่าบ่เป็นตัว
ปีหน้าสงกรานต์ซื้อฮอดสามร้อยห้าสิบเนาะพอยังตัด
บ่ ป้าตัวปีหน้าสงกรานต์ว่าซั่นเพิ่นบ่อยากได้เด้อ
เอาไปให้บอกกอบได้ล่ะ
ยินบ่
อาด
ยินบ่ล่ะ
หือ
บ่อยากได้เด้สองห้าอยากได้สามศูนย์นี่เพิ่นได้เดียวนี่ เนาะแม่นบ่ตัดมันหลุดเนาะตัดเนาะ
เขา
แรงกันฝนตกก็สิ
อืม
เขาเขาเจ้า ใบแดงใบใหม่เบิดแล้วล่ะ
ไปว่านปุ๋ยเหรอไป
ว่านแล้วรอบนึง
โอ้คันว่านปุ๋ยมันเป็นส่วนตัว น้ำแห้ง
ก็นี่นี่
โอ้หมูเคยนอนหลอนอนไปหน่อยเท่า
ว่ามันสิหลายก็บ่แม่นผ้าเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็ด
จองวะ
เลือกคือเก่า
ไป ตีขีดกัน
อันนี้เขาให้นี่เขาม้วน
มุ่น
จะขีด
อืม
อ่า
ไปกันไป มันมีฝนเนาะมันแห้งมันแรงพี่น้องเอ้ยมันคือแห้งคือแรงแท้
เนาะแม่น
ตัดจัดการเก็บใส่ถุงใหม่
ต่อ
เฮ็ดหมูตองแยกอยู่บ่ผ้า
เอาใส่ก็เห็ดไข่เลย
เอาใส่ทั้งเครื่องซะใส่ทั้งเครื่องเฮ็ดไข่ซะ
เก็บไปเก็บเอาไว้เถอะคนเถอะ ติดตองกันเนาะแปลกๆอยู่เลยเนาะ
เป็นปลวกครับเป็นปลวก ปลวกมีดอกเดียวในโลก
เพราะยังตัดจะได้เงินเป็น
ได้แล้ว
บ่
อืมเอียงจะเป็นอย่างสีพี่น้องเลี้ยวไปหมอกขาวโจกโผอยู่
เอา กันเลย
ว่าบ่เป็นก็
ปีหน้าสงกรานต์ซื้อฮอดสามร้อยห้าสิบเนาะพอยังตัด
บ่ ป้าตัวพี่นาสงกันว่าจะเพิ่น
ก็นี่นี่นี่
โอ้หมูเคยนอนบ่นอนไปหน่อยเท่านี้
ว่ามันสิหลายก็บ่แม่นผ้าเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ็ด
จองวะ
เลือกคือเก่า
นี่ไป ตีจุดกัน เอาผลลิ้นบ่
บ่บ่เดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยเอาเอาเอาแม่ขายเก็บเอา
ต่อ
เฮ็ดหมูตองแยกอยู่บ่ผ้า
เอาใส่ก็เห็ดไข่เลย
เอาใส่ทั้งเครื่องซะใส่ทั้งเครื่องเฮ็ดไข่ซะ
เก็บไปเก็บเอาไว้เถอะคนเถอะ ติดพวกนั้นคือสองหาสองหาเนี่ย
อืม
โอ้ยสิไปขายใส่นอกสอง แสดงว่ามันบ่ได้ส่งผู้เดียวกัน
เนาะ
แสดงว่ามันบ่ได้ส่ง
บ่
ต่อ
เฮ็ดหมูตองแยกอยู่บ่ผ้า
เอาใส่ก็เห็ดไข่เลย
เอาใส่ทั้งเครื่องซะใส่ทั้งเครื่องเฮ็ดไข่ซะ
เก็บไปเก็บเอาไว้เถอะคนเถอะ บ่ได้ข้างมาเขาดอกมื้อนี้หุงข้าวเต็มหม้อนึงลืมผัวบ่เห็นข้าวหุง
เนาะ
หืม
ผัวกินข้าวเย็น
โอ้ยเนาะ
ผัวกินข้าวเย็นบัดเลยบ่ได้บ่
เอาผลลิ้นบ่
บ่บ่ บ่ได้ข้างมาเขาดอกมื้อนี้หุงข้าวเต็มหม้อนึงลืมผัวบ่เห็นข้าวหุง
เนาะ
หืม
ผัวกินข้าวเย็น
โอ้ยเนาะ
ผัวกินข้าวเย็นบัดเลยบ่ได้บ่ เป็นผู้ไทยเป็นผู้ไทยคิดเขาจัดการ
ดอกจุ่มนะ
อืม ไปเฝ้าตาไล่เด้อพี่น้องเด้อ
จุ่มไป
แม่น
ตัดจัดการเก็บใส่ถุงใหม่
ว่าบ่เป็นก็
ปีหน้าสงกรานต์ซื้อฮอดสามร้อยห้าสิบเนาะพอยังตัด
บ่ ป้าตัวพี่นาสงกันว่าจะเพิ่น เขาอันอันเอียนคือให้ราคาดีแท้ผ้า
เอาต่อเฮ็ดอีหยังนี่
อีได
เฮ็ดเพิ่ง
ต้องนุ่งบ่
เออ
หืม
อีเอ็นใหญ่ไปคือให้จุ เป็นผู้ไทยเป็นผู้ไทยคิดเขาจัดการ
ดอกจุ่มนะ
อืม ไปเฝ้าตาไล่เด้อพี่น้องเด้อ
จุ่มไป
เขาอันอันเอียนคือให้ราคาดีแท้ผ้า
เอาต่อเฮ็ดอีหยังนี่
อีได
เฮ็ดเพิ่ง
ต้องนุ่งบ่
เออ
หืม
อีเอ็นใหญ่ไปคือให้จุ
เอาผลลิ้นบ่
บ่บ่เดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยเอาเอาเอาแม่ขายเก็บเอา
ต่อ
เฮ็ดหมูตองแยกอยู่บ่ผ้า
เอาใส่ก็เห็ดไข่เลย
เอาใส่ทั้งเครื่องซะใส่ทั้งเครื่องเฮ็ดไข่ซะ
เก็บไปเก็บเอาไว้เถอะคนเถอะ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยเอาเอาเอาแม่ขายเก็บเอาก็เนาะแปลกๆอยู่เลยเนาะ
เป็นปลวกครับเป็นปลวก ปลวกมีดอกเดียวในโลก
เพราะยังตัดจะได้เงินเป็น
ได้แล้ว
บ่
อืมเอียงจะเป็นอย่างสีพี่น้องเลี้ยวไปหมอกขาวโจกโผอยู่
เอา กันเลยแม่น
ตัดจัดการเก็บใส่ถุงใหม่พวกนั้นคือสองหาสองหา
อืม
โอ้ยสิไปขายใส่นอกสอง แสดงว่ามันบ่ได้ส่งผู้เดียวกัน
เนาะ
แสดงว่าได้ส่ง
บ่
อันนี้นี่
โอ้ บ่เคยนอนบ่นอนไปหน่อยเท่า
ว่ามันสิหลายก็บ่แม่นผ้าเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็ด เลือกคือเก่า
สี่ขีดเป็น ปลาบ่เป็น
ปีหน้าสงกรานต์ซื้อฮอดสามร้อยห้าสิบ
บ่ ป้าดตัวปีหน้าสงกรานต์ว่าซั่นเพิ่น ถ่ายคลิปเฮ็ดคือเก่าแล้วมื้อนี้